สวัสดีครับในค่ำคืนนี้นะครับ เฮงก็จะทำรายการ ให้เพื่อนๆได้ดูครับปูลอกคราบนะครับ นะครับเฮงได้เจอตัวครับ เพื่อนครับ นี่ครับปูลอกคราบครับ นิ่มเลยครับนี่ครับเพิ่งลอกเพิ่ง ถอดร่างเมื่อกี้นะครับปูถอดร่างนะครับปูลอกคราบออกจาก ตัวเขานะครับ นี่ครับ นิ่มเลยนะครับ นี่ครับในค่ำคืนนี้เดี๋ยวเฮงจะทำรายการให้เพื่อนดูนะครับ คือนิ่มมากเพื่อนๆ เห็นเปล่า นี่ คือ นิ่มเลย ตัวนี้นะครับในค่ำคืนนี้นะครับ อืม อยากกินก็มาเที่ยวมา ดูได้นะครับมาเที่ยว มาดูว่าการหาประมงยังไง หายังไงนะครับการส่องปูทะเลนะครับ มาเที่ยวได้ครับอืม ถือว่า โชคดีครับวันนี้ได้เจอปู ถอดร่างครับปูลอกคราบนะครับ อืม ชอบกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามครับจะได้ทำคลิปดีๆต่อไปครับจากเฮงครับ อืมโอเคครับ จบคลิปแค่เพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆนะครับสวัสดีครับผมค่ำคืนนี้ครับ